นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตลาดหุ้นไทยเกิดวิกฤตที่กระทบกับความศรัทธาของนักลงทุนอยู่หลายครั้ง และเรื่องร้ายแรงที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดขึ้นโดยผู้บริหารนะครับเป็นผู้สร้างความเสียหายให้กับนักลงทุน จากทั้งความไม่โปร่งใสในการสร้างราคาหุ้นก็พัฒนากลายเป็นความเลวร้ายที่กลายเป็นคดีฉ้อโกง ตกแต่งงบการเงินไปจนถึงการยักยอกเงินของบริษัท ความเสียหายครั้งใหญ่ๆที่หลายคนอาจจะเคยได้ข่าวอยู่บ้าง อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือหุ้น JKN หรือในเคสใหญ่ก่อนหน้านี้ก็มีหุ้น Stark MORE GL และก็ IFEC ที่สร้างความเสียหายให้กับตลาดทุนอย่างรุนแรง และทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเกิดความสั่นคลอน แม้ว่าจะมีการก่อตั้งหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลตลาดหุ้น เข้ามาช่วยจัดการช่องว่างที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ลงทุนให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็ตาม แต่ความเสี่ยงนี้ครับก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา เพราะมีคนพยายามอาศัยช่องว่างต่างๆในการฉ้อโกงได้ แต่รู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมีหน่วยงานที่เข้ามาทำหน้าที่ดูแลตลาดทุนเหมือนอย่างในยุคนี้เนี่ยย้อนกลับไปในอดีตในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยเพิ่งเริ่มตั้งไข่เนี่ยตอนนั้นนะครับยังไม่มีกฎเกณฑ์หรือยังไม่มีหน่วยงานที่เข้ามาควบคุมดูแล ตลาดหุ้นไทยครับเคยเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ที่ส่งผลเสียหายยาวนานและรุนแรงครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่ก่อตั้งตลาดหุ้นมา เพราะนั่นเป็นวิกฤตครั้งแรกที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทย ก่อนจะเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งด้วยซ้ำ TOLD ME THE MONEY ปั้นเรื่องเงินให้เป็นเรื่องราว จะฉายภาพความเสียหายของวิกฤตราชาเงินทุน วิกฤตของตลาดหุ้นไทยที่ความเสียหายทั้งหมดเกิดจากความโลภความไม่รู้ ไปจนถึงความไม่พร้อม และการปั่นราคาของหุ้นเนี่ยส่งผลเสียหายไปเป็นวงกว้าง แต่ผู้ที่เสียหายที่สุดเนี่ยกลับเป็นผู้ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเรื่องหุ้นเลย TOLD ME THE MONEY ปั้นเรื่องเงินให้เป็นเรื่องราว วิกฤตราชาเงินทุนครับชื่อของบริษัทที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็บอกอยู่เนาะว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ Finance หรือว่าธุรกิจการจัดหาเงินทุน ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยธุรกิจเงินทุนแตกต่างจากสมัยนี้พอสมควรครับไม่ได้มีการดูแลธุรกิจที่รัดกุม และก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์การดูแลที่เข้มงวดมากพอ ดังนั้นแล้วก่อนจะไปทำความรู้จักรูปแบบของธุรกิจราชาเงินทุนเนี่ยเราต้องเล่าถึงภาพรวมของอุตสาหกรรม แล้วก็สถานการณ์ของการก่อตั้งตลาดหุ้นไทยในช่วงปี 2500 ถึงปี 2520 กันก่อน ในปี 2505 ครับระบบการเงินของประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่มีผู้เล่นหลักเป็นธนาคารพาณิชย์ เพิ่งได้รับการควบคุมใหม่ตามมาตรฐานสากล เพราะในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเกิดวิกฤตธนาคารพาณิชย์อยู่หลายครั้ง โดยมาตรฐานใหม่ของระบบธนาคารพาณิชย์จะมีกฎเกณฑ์ในการกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้น เช่น ต้องมีโครงสร้างทางการเงินที่กฎหมายกำหนด ไม่ควรมีหนี้สินที่เยอะเกินไป แล้วก็มีธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยคอยเข้ามากำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก เงินกู้ รวมไปถึงค่าบริการอื่นๆ เพื่อให้อยู่ในเรทที่เหมาะสม และก็สมเหตุสมผล สามารถแข่งขันกันได้ รวมไปถึงการจำกัดวงเงินการกู้ยืมของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วก็มีการกำหนดบทลงโทษสำหรับการฝ่าฝืนกฎของธนาคารพาณิชย์เอาไว้อย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้ครับทำให้ธุรกิจธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีกรอบการดำเนินงานที่รัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในระบบสถาบันการเงินขึ้นเหมือนอย่างในอดีตและไม่ให้ประชาชนผู้ฝากเงินเนี่ยได้รับความเดือดร้อนด้วยแต่ในขณะเดียวกันครับการจำกัดรูปแบบการดำเนินงานรวมไปถึงการสร้างกฎเกณฑ์ต่างๆตรงนี้ทำให้ธนาคารพาณิชย์ครับมีลู่ทางในการหากำไรที่น้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงเวลาก่อนหน้าที่มีอิสระในการดำเนินกิจการพอสมควร ในเวลาเดียวกันนั่นเองครับประเทศไทยได้มีแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตั้งแต่ปี 2504 มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาให้เศรษฐกิจมีการเติบโตซึ่งแน่นอนว่าเอกชนที่อยากจะเติบโตไปกับนโยบายของรัฐบาลนอกจากจะต้องมีความสามารถแล้วเรื่องของเงินทุนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตตรงนี้ด้วย จุดนี้เองครับทำให้มีธุรกิจการเงินรูปแบบใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมีรูปแบบธุรกิจที่คล้ายกับธนาคารพาณิชย์แต่จะไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเช่นการระดมเงินทุนจากประชาชนมาแล้วเอาไปปล่อยกู้ต่อหรือสร้างโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่านะครับการซื้อขายและก็แลกเปลี่ยนหลักทรัพย์รวมไปถึงการเป็นนายหน้าค้าหุ้นของกิจการต่างๆซึ่งในเวลานั้นเนี่ยยังไม่ได้มีกฎหมายออกมาควบคุมดูแลเหมือนกับว่าธุรกิจการเงินเหล่านี้ครับได้ทำหน้าที่ในส่วนที่ธุรกิจธนาคารพาณิชย์ไม่สามารถเข้ามาให้บริการได้เพราะว่าติดเรื่องของกรอบเกณฑ์การควบคุมจากธนาคารแห่งประเทศไทยพูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนบริษัทเงินทุนขนาดเล็กที่มีอิสระในการอาศัยช่องว่างที่ยังไม่มีใครเข้ามาควบคุมดูแลนะครับตรงนี้อาศัยช่องว่างในการสร้างผลกำไรนะครับเขามีความคล่องตัวมากกว่าเพราะว่าไม่ต้องปฏิบัติตามกรอบที่ถูกวางเอาไว้ ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยธุรกิจการเงินรูปแบบใหม่นี้ครับจึงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วแม้จะดำเนินธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงแต่พวกเขาก็ได้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าธนาคารพาณิชย์เพราะอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจไทยครับมีแนวโน้มที่จะไปได้สวยค่อยๆสร้างฐานะนะครับสะสมสินทรัพย์แล้วก็พอร์ตสินเชื่อจนกลายมาเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่เป็นเสมือนที่พึ่งทางการเงินของภาคเอกชนและก็ประชาชนไม่แพ้กับธนาคารพาณิชย์เลย หลังจากนั้นครับในปี 2515 ก็ได้มีกฎหมายออกมาควบคุมธุรกิจเงินทุนธุรกิจหลักทรัพย์และก็ธุรกิจเครดิตฟองซิเอออกมาให้อย่างเป็นรูปเป็นร่างโดยมีธนาคารแห่งประเทศไทยครับทำหน้าที่กำกับดูแลทำให้ธุรกิจไฟแนนซ์เหล่านี้ต้องถูกตรวจสอบแล้วก็มีโครงสร้างทางการเงินตามที่กฎหมายกำหนดแต่กฎเกณฑ์เหล่านี้ครับก็จะไม่ได้เข้มงวดเท่ากับกลุ่มธุรกิจธนาคารพาณิชย์เลย ในปี 2509 ครับบริษัทราชาอินเวสเมนต์จำกัดได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจเงินทุนด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้น 40 ล้านบาท แล้วก็มีการชำระแล้วเนี่ย 20 ล้านบาท โดยเป็นหนึ่งในบริษัทที่เติบโตขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจไทยกำลังมีการพัฒนา และเงินทุนเนี่ยก็คือสิ่งที่ทุกคนในเวลานั้นน่ะต่างก็ต้องการเป็นจำนวนมากบริษัทราชาอินเวสเมนต์ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจเงินทุนและก็ธุรกิจหลักทรัพย์ในปี 2516 ตามไทม์ไลน์ที่ผมได้เล่าภาพของอุตสาหกรรมไปก่อนหน้านี้เลยโดยในช่วง 3 ปีแรกเนี่ยบริษัทยังมีแค่ธุรกิจเงินทุนเป็นหัวหอกหลักในการดำเนินงานเท่านั้น เพราะว่าในเวลานั้นนะครับธุรกิจเงินทุนยังเติบโตได้ดีจากปริมาณความต้องการเงินกู้ของภาคเอกชนไทย บริษัทเงินทุนนะครับไม่สามารถรับเงินฝากได้ตามกฎหมายเหมือนกับธนาคารพาณิชย์ แต่ธุรกิจเงินทุนอย่างราชาอินเวสเมนต์เนี่ยจะมีเครื่องมือในการระดมเงินจากประชาชนที่เรียกว่าตั๋วสัญญาใช้เงินออกมาขาย บางคนอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้มันคืออะไร แล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยด้วยใช่ไหมครับขออธิบายก่อนละครับว่ามันคือเหมือนกับสัญญาการขอกู้เงินนั่นแหละ โดยที่ฝ่ายผู้ออกตั๋วสัญญาครับสัญญาไว้ว่าจะชำระหนี้ให้กับผู้ถือตั๋วในอนาคตตามที่ตกลงกันไว้ ทั้งในเรื่องของจำนวนเงิน วันที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ แล้วก็วิธีในการชำระหนี้ ตั๋วสัญญาใช้เงินหรือว่า promissory note เนี่ยก็เลยเป็นหลักฐานทางกฎหมายที่ชัดเจนดีสำหรับการระดมเงินทุนโดยธุรกิจเงินทุน ราชา Investment และก็ธุรกิจ Finance ในเวลานั้นเนี่ยต่างก็ทำการเติบโตได้ดีเพราะว่าส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยในเวลานั้นนะครับมันหอมหวานแล้วก็มีความอิ่มอร่อยมากเขาขายตั๋วสัญญาใช้เงินในอัตราดอกเบี้ยที่ไม่สูงมากและเอาเงินก้อนนี้ครับมาปล่อยกู้ให้กับธุรกิจที่ต้องการเงินทุนสำหรับการเติบโตทำให้บริษัทครับมีพอร์ตลูกหนี้แล้วก็มีมูลค่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดช่วงเวลาที่ทำธุรกิจเงินทุนมาแต่หลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาควบคุมดูแลธุรกิจครับส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยและก็นโยบายการปล่อยกู้ตรงนี้ก็ถูกจับตามากขึ้นทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเริ่มมองหาธุรกิจใหม่ที่จะช่วยสร้างการเติบโตครั้งใหม่ได้ ในปี 2518 ครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้เปิดทำการซื้อขายอย่างเป็นทางการหลังจากที่มีแผนการในการจัดตั้งตลาดทุนของประเทศไทยมาตั้งแต่ช่วงปี 2510 ด้วยความหวังที่ว่าอยากจะให้ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นแหล่งในการระดมเงินทุนระยะยาวที่มีประสิทธิภาพเพื่อช่วยสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศตามแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงแรกที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเปิดให้ซื้อขายอย่างเป็นทางการความรู้ความเข้าใจของนักลงทุนในตลาดหุ้นในเวลานั้นยังมีไม่มากช่วงแรกเนี่ยตลาดทุนไทยเปรียบเสมือนพื้นที่สีเทาที่ชาวบ้านตาดำๆไม่ค่อยอยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวสักเท่าไหร่และนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็มองตลาดหุ้นเป็นเพียงแหล่งในการเก็งกำไรเท่านั้นไม่ได้มองมันว่าเป็นแหล่งระดมเงินทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาวกันสักเท่าไหร่โครงสร้างพื้นฐานอย่างระบบการซื้อขายกฎเกณฑ์การควบคุมหน่วยงานดูแลต่างๆก็ไม่ได้มีความพร้อมมากพอพื้นฐานทางกฎหมายในเวลานั้นยังใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นหลักซึ่งไม่ใช่กฎหมายที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับความซับซ้อนของธุรกรรมในตลาดทุน ชัดเจนมากครับว่านวัตกรรมทางการเงินในเวลานั้นเนี่ยมันเติบโตเร็วกว่ากลไกการกำกับดูแลจากทางภาครัฐ ซึ่งประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่ราชาอินเวสเมนต์ต้องการขยายการเติบโตไปยังธุรกิจใหม่พอดีพวกเขาครับมองเห็นโอกาสการทำเงินในธุรกิจหลักทรัพย์ที่กำลังเป็นของใหม่ในช่วงเวลานั้นและพวกเขาก็กำลังต้องการเงินทุนก้อนใหม่เพื่อทำธุรกิจนี้หลังจากที่ได้รับใบอนุญาตให้ทำธุรกิจเงินทุนและก็ธุรกิจหลักทรัพย์ในปี 2516 ประมาณ 3 ปี บริษัทราชาอินเวสท์เมนต์จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเพื่อให้ครอบคลุมกับธุรกิจไฟแนนซ์ทั้งหมดที่เขาอยากจะทำเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทราชาเงินทุนจำกัดและได้รับอนุญาตให้เป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในวันที่ 19 กันยายน 2519 ที่ราคา IPO หุ้นละ 275 บาท และเปิดให้ซื้อขายครั้งแรกในวันที่ 23 กันยายน 2519 โดยในช่วงเวลานั้นครับราชาเงินทุนถือว่าเป็นธุรกิจเงินทุนขนาดใหญ่ที่ว่ากันว่ามีมูลค่าทรัพย์สินสูงเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศไทยด้วยภาพลักษณ์ของสถาบันการเงินสมัยใหม่ที่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดประกอบกับหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในเวลานั้นเนี่ยมันยังมีเพียงไม่กี่ตัว หุ้นของราชาเงินทุนครับจึงเป็นที่ต้องการของนักลงทุนและประชาชนส่วนใหญ่อย่างรวดเร็วรูปแบบการทำธุรกิจของบริษัทราชาเงินทุนเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากที่พวกเขาเข้าตลาดหุ้นครับพวกเขามีธุรกิจหลักอยู่2อันที่เป็นหัวหอกหลักในการเติบโตธุรกิจแรกดั้งเดิมเนี่ยก็คือธุรกิจเงินทุนอย่างที่เล่าไปครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าระดมเงินทุนมาปล่อยกู้ได้มากมาสร้างผลตอบแทนได้มากมีพอร์ตสินเชื่อที่ใหญ่มากขึ้นถ้าสินเชื่อที่ปล่อยออกไปครับมีคุณภาพสามารถจ่ายเงินต้นคืนได้แล้วก็เก็บดอกเบี้ยได้ทั้งหมดก็ยิ่งมีโอกาสในการทำกำไรได้มากขึ้นดังนั้นแล้วหนึ่งในตัวขับเคลื่อนที่สำคัญของธุรกิจเงินทุนนะครับก็คือขนาดของพอร์ตสินเชื่อเนี่ยแหละ ทีนี้ครับเรามาดูธุรกิจใหม่กันบ้างก็คือธุรกิจหลักทรัพย์ในตอนนั้นครับส่วนใหญ่ยังเป็นธุรกิจที่ให้บริการนายหน้าค้าหลักทรัพย์ซึ่งมีรายได้จากการเก็บธรรมเนียมจากการซื้อขายหลักทรัพย์ทั้งในตลาดหุ้นและก็นอกตลาดหุ้นโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากมูลค่าการซื้อขายยกตัวอย่างเช่นถ้าผมส่งคำสั่งซื้อหุ้นเป็นมูลค่า1ล้านบาทนะครับสมมุติว่าธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยเก็บค่านายหน้า 1% แปลว่าผมเนี่ยต้องชำระค่าหุ้นเป็นจำนวนเงิน1ล้านบาทเนาะบวกกับ 1% ของ1ล้านก็คือ 10,000 บาทก็คือทั้งหมดเนี่ยจะต้องเสียเงิน 1,010,000 บาท แบบที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าผมส่งคำสั่งขายหุ้น1ล้านบาทธุรกิจหลักทรัพย์อะครับเขาก็จะหักเงินผมเอาไว้ 10,000 บาทแล้วผมก็จะได้เงินกลับมาเพียง 990,000 บาท แค่เพียงผมส่งออเดอร์มูลค่าการซื้อขาย2ล้านบาทตรงเนี้ยครับธุรกิจหลักทรัพย์ก็เก็บรายได้เข้ากระเป๋าไปแล้ว 20,000 บาท นั่นแปลว่ายิ่งปริมาณการซื้อขายหุ้นมีมูลค่าสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเก็บค่านายหน้าได้มากขึ้นเท่านั้นรายได้และก็กำไรก็จะยิ่งมากขึ้นตามดังนั้นหนึ่งในตัวขับเคลื่อนการเติบโตของธุรกิจหลักทรัพย์ก็คือมูลค่าการซื้อขายหุ้นนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าราชาเงินทุนเนี่ยทำธุรกิจแบบเดิมทั้งสองต่างฝ่ายต่างทำไปโดยไม่ได้มีการนำมันมาเกี่ยวข้องกันนะครับก็ต้องอาศัยตัวแปรภายนอกมาช่วยผลักดันการเติบโตของธุรกิจเช่นรอให้เศรษฐกิจไทยเติบโตขึ้นคนในระบบเนี่ยก็จะได้เข้ามาขอกู้สินเชื่อไปทำธุรกิจหรือนำไปใช้ลงทุนมากๆยิ่งเศรษฐกิจเติบโตได้ดีขึ้นเนี่ยก็ยิ่งดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยก็จะเกิดความคึกคักมากขึ้นมูลค่าการซื้อขายหุ้นก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะราชาเงินทุนก็จะเติบโตได้จากในสถานการณ์นี้ทั้งสองธุรกิจ แต่ตลาดหุ้นไทยในช่วงปี 2519 ครับตอนที่ราชาเงินทุนเพิ่งเข้าตลาดมาเนี่ยระบบเนี่ยมันยังไม่ไหลลื่นมากพอยังใช้วิธีเคาะกระดานซื้อขายกันอยู่เลยทำให้มีความล่าช้าในการซื้อขายหุ้นและในเวลานั้นเนี่ยมูลค่าการซื้อขายหุ้นในตลาดมูลค่าทั้งปีนะอยู่ที่เกือบ 2,000 ล้านบาทนะครับซึ่งถ้านับมูลค่าเฉลี่ยต่อวันแล้วเนี่ยซื้อขายกันยังไม่ถึง6ล้านบาทเลยนั่นแปลว่ารายได้ค่าธรรมเนียมที่บริษัทหลักทรัพย์จะได้รับเนี่ยก็คงไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องรอเวลาที่ตลาดหุ้นไทยคึกคักมันถึงจะได้รับมูลค่าเงินตรงนี้เข้ามาอย่างเต็มที่และคำถามคือมันจะมาเมื่อไหร่ล่ะแต่กฎหมายที่ควบคุมธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์กับช่องว่างของตลาดหลักทรัพย์ในเวลานั้นเนี่ยยังเปิดกว้างมากทำให้ราชาเงินทุนครับมองเห็นโอกาสอะไรบางอย่างถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยนำธุรกิจทั้งสองครับมารวมเข้าด้วยกัน ทำธุรกรรมบางอย่างที่ยังไม่มีกฎหมายควบคุมรองรับพวกเขาก็น่าจะสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจโดยภาพรวมได้และถ้ากลไกเหล่านี้ได้ผลจริงราชาเงินทุนก็จะได้เงินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยที่ไม่ต้องรอโอกาสที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่โดยเริ่มต้นครับราชาเงินทุนระดมเงินจากประชาชนด้วยตั๋วสัญญาใช้เงินที่ให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์เพื่อดึงดูดให้คนเนี่ยนำเงินมาซื้อตั๋วสัญญาของเขารวมไปถึงกู้ยืมเงินจากธนาคารพาณิชย์ที่ดอกเบี้ยต่ำเพื่อขอเงินเนี่ยมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ ทีนี้พอระดมเงินได้มากๆมีเงินสดอยู่ในมือเยอะๆแล้วปกติเนี่ยโดยธุรกรรมปกติเนาะเขาก็จะนำไปปล่อยกู้ให้กับผู้ที่ต้องการเงินทุนหรือว่ากลุ่มลูกหนี้ที่มีคุณภาพมีหลักประกันแต่ว่าแทนที่จะทำแบบนั้นอย่างเดียวเนี่ยพวกเขากลับนำไปปล่อยกู้ให้กับบัญชีหลักทรัพย์เพิ่มเติมด้วยเพื่อให้บัญชีหลักทรัพย์พวกนี้เอาเงินนะครับไปใช้ซื้อขายในตลาดหุ้นนะครับซึ่งบัญชีเหล่านี้ก็จะมีทั้งนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนจริงๆนะครับเป็นบริษัทย่อยของตัวเองรวมไปถึงคนที่เป็นนอมินีนะฮะ นำเงินตรงนี้ไปสร้างดีมานด์ในตลาดหุ้นใช้เงินกู้เนี่ยในการซื้อขายหุ้นเพื่อให้เกิดสภาพคล่องในตลาดหุ้น ทีนี้พอมีเงินไหลเข้ามาสู่ตลาดหุ้นเยอะๆแล้วเนี่ยหุ้นของราชาเงินทุนเองก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีการซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทีนี้พอมีเงินไหลเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วเนี่ยหุ้นของราชาเงินทุนครับก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีการซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งมีนักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากทั้งจากความต้องการซื้อจริงๆที่ให้ความสนใจในบริษัทราชาเงินทุนจริงๆและก็ความต้องการเทียมครับที่เป็นนอมินีเข้าไปแย่งกันซื้อเพื่อปั่นราคาหุ้นของราชาเงินทุนทำให้ราคาของหุ้นราชาเงินทุนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจนกลายเป็นหุ้นที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีพอราคาหุ้นมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วมันก็เหมือนกองเพลิงที่ดึงดูดให้นักลงทุน รวมถึงคนที่ยังไม่รู้เรื่องหุ้นหันมาให้ความสนใจกับผลตอบแทนที่น่าดึงดูดตรงนี้ครับทุกคนเนี่ยต่างก็เข้ามาซื้อหุ้นของราชาเงินทุนราคาหุ้นก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไปอีกแค่นั้นยังไม่พอครับ คนที่ลงทุนจนเงินหมดแล้วเนี่ยราชาเงินทุนยังมีบริการให้สินเชื่อสำหรับผู้ที่สนใจซื้อหุ้นอีกด้วยทำให้ราคาหุ้นของราชาเงินทุนเนี่ยร้อนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกทีนี้พอคนเข้ามากู้เงินใช่ไหมครับพอสินเชื่อของราชาเงินทุนเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นทำให้ธุรกิจเงินทุนของพวกเขาเนี่ยดูดีเพราะว่าพอร์ตสินเชื่อมีการเติบโตขึ้นมีความสามารถในการทำกำไรที่ดีนักลงทุนก็เชื่อมั่นมากว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้แล้วผลประกอบการของธุรกิจราชาเงินทุนมันก็ต้องเติบโตขึ้นได้อย่างแข็งแกร่ง รวมไปถึงปริมาณการซื้อขายหุ้นที่เพิ่มสูงขึ้นในเวลานั้นเนี่ยทำให้ธุรกิจหลักทรัพย์ของบริษัทราชาเงินทุนมีรายได้ค่านายหน้าเพิ่มขึ้นด้วยนักลงทุนครับก็เลยพากันซื้อหุ้นราชาเงินทุนมากขึ้นไปอีกแต่หายนะมันอยู่ตรงที่ว่าพอคนถือหุ้นราชาเงินทุนเอาไว้เยอะๆครับพอร์ตของพวกเขาอ่ะมันก็เริ่มสูงขึ้นนะฮะพอร์ตหุ้นที่เขาถือหุ้นราชาเงินทุนอยู่เนี่ยมันก็เริ่มมีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาก็เอาพอร์ตหุ้นที่มีมูลค่าสูงเนี่ยแหละครับเข้าไปยื่นกู้กับราชาเงินทุนรอบใหม่เพื่อขอสินเชื่อออกมาใช้ซื้อหุ้นต่ออีกไปกันใหญ่เลยครับทีนี้ราคาหุ้นก็เลยพุ่งสูงขึ้นจากฟองสบู่ที่เกิดจาก demand ปลอมจากการปั่นราคาแล้วก็เม็ดเงินที่เอามาซื้อหุ้นตรงนี้ครับก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากฟองสบู่ทั้งนั้นกลายเป็นวงจรอุบาทที่สูบลมเข้าสู่ฟองสบู่ลูกนี้โดยมีเงินจากการขายตั๋วสัญญาของประชาชนเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงถ้าเกิดว่ามองไปที่ธุรกิจของบริษัทแล้วเนี่ย พวกเขาไม่ได้มีกำไรจากการดำเนินงานจริงๆที่สอดคล้องกับราคาหุ้นที่พุ่งทะยานในเวลานี้เลยแต่ทุกคนที่เข้ามาซื้อหุ้นในเวลานั้นเนี่ยสนใจแค่ราคาหุ้นที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งราคาหุ้นที่เพิ่มสูงขึ้นตรงนี้ครับจะสร้างกำไรจากการลงทุนให้กับพวกเขาได้อย่างง่ายดายโดยที่แต่ละคนเนี่ยยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพื้นฐานธุรกิจและก็มูลค่าที่แท้จริงของหุ้นเลยด้วยซ้ำราชาเงินทุนกลายเป็น super stock ในสายตาของนักลงทุนรายย่อยจากสถิติบันทึกเอาไว้ครับว่าหุ้นราชาเงินทุนเนี่ยเข้าซื้อขายด้วยราคา IPO ที่275 บาทแต่ภายในระยะเวลาเพียง2ปีครับราคาได้พุ่งนะครับกลายเป็นทำ all time high นะครับหรือว่าราคาสูงสุดที่ 2,470 บาทในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2521 ซึ่งจากตรงจุดที่ IPO เข้ามานะครับนับจนถึงจุด all time high เนี่ย หุ้นตัวเนี้ยสร้างผลตอบแทนได้สูงถึง 798% หรือเกือบ 8 เท่าเมื่อเทียบกับราคา IPO นอกจากนั้นเนี่ยความร้อนแรงของหุ้นราชาเงินทุนครับยังดึงดูดให้ปริมาณเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นรวมไปถึงการใช้เงินกู้ในการซื้อขายหุ้นตรงนี้เนี่ยทำให้ตลาดหุ้นไทยครับมีปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย ทั้งที่ในปี 2519 เนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 2,000 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 26,600 ล้านบาทในปี 2520 แล้วก็ 9,848.22 ล้านบาทในปี 2521 ในขณะที่ Set Index นะครับปิดปี 2521 อยู่ที่ 257.73 จุด เพิ่มขึ้น 211% จาก 82 จุดในปี 2519 แต่โครงสร้างทางการเงินของบริษัทราชาเงินทุนในเวลานั้นครับเต็มไปด้วยหนี้สินทั้งจากการกู้ยืมสถาบันการเงิน และก็เงินที่มีภาระผูกพันระยะสั้นจากการออกตั๋วสัญญาใช้เงินที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเรียกคืนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ทำให้บริษัทต้องแก้เกมด้วยการเพิ่มทุนหาเงินมาเติมให้กับส่วนของผู้ถือหุ้นเพื่อไม่ให้โครงสร้างทางการเงินเนี่ยแบกรับความเสี่ยงจากหนี้สินมากจนเกินไปและจะได้ทำตามกฎเกณฑ์ที่พวกเขาอยู่ในการควบคุมเวลานั้นด้วยแต่ด้วยราคาที่เพิ่มสูงขึ้นมานี้เองครับบริษัทราชาเงินทุนก็เลยสามารถเพิ่มทุนออกหุ้นใหม่มาขายได้นะครับได้เงินจำนวนมากเติมเข้ามาสู่บริษัทและก็เพิ่มทุนได้อย่างง่ายดายเพราะว่าหุ้นของพวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงร้อนแรงโดยได้จดทะเบียนเพิ่มทุนอีกหลายครั้งจากเดิมที่มีทุนจดทะเบียนอยู่ที่40ล้านบาทในช่วงก่อตั้งก็เพิ่มมาเป็น80ล้านบาท160แล้วก็240ล้านบาทพูดง่ายๆว่ามีจำนวนทุนจดทะเบียนเพิ่มขึ้นมาอีก5เท่าตัวจากปริมาณเดิมโดยในครั้งสุดท้ายครับคือการเพิ่มทุนในเดือนมีนาคม 2522 บริษัทราชาเงินทุนจำกัดได้เพิ่มทุนครั้งใหญ่ครับกลายเป็นบริษัทที่มีทุนจดทะเบียนสูงถึง 1,920 ล้านบาทในขณะที่ปริมาณของสินทรัพย์เพิ่มสูงขึ้นจาก 431.6 ล้านบาทตอนสิ้นปี 2520 กลายมาเป็น 2,018 ล้านบาทตอนสิ้นปี 2521 ซึ่งเป็นผลมาจากการปล่อยสินเชื่อให้กับบริษัทในเครือบุคคลทั่วไปแล้วก็พนักงานทั้งนี้ทั้งนั้นการปล่อยสินเชื่อตรงนี้เอามาใช้ซื้อขายหุ้นบริษัทราชาเงินทุนนั่นเองครับ ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฟองสบู่ลูกนี้จะไปจบลงที่จุดไหน แต่แล้วครับความสนุกสนานเกิดขึ้นได้ไม่นานตอนต้นปี 2522 ที่อีกฟากโลกหนึ่งครับเกิดสถานการณ์ความวุ่นวายในประเทศอิหร่านเป็นการปฏิวัติจากระบอบกษัตริย์สู่สาธารณรัฐอิสลามและยึดสถานทูตสหรัฐเหตุการณ์ดังกล่าวครับเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลยแต่ว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของอิหร่านและประเทศกลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันในเวลานั้นเนี่ยส่งผลกระทบทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 40% ครับแน่นอนมันอาจกลายเป็นผลเสียหายทางเศรษฐกิจที่นำพาเงินเฟ้อครั้งรุนแรงครั้งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับทั่วโลกได้เพราะน้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนสำคัญของหลายๆธุรกิจแบงก์ชาติของหลายๆประเทศทั่วโลกอะครับก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็หันมาใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดผลกระทบจากเงินเฟ้อ แน่นอนครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์เช่นกันการเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้บริษัทที่ปล่อยเงินกู้เริ่มกลัวความเสี่ยงที่ลูกหนี้จะผิดนัดชำระครับจึงต้องพยายามเรียกคืนเงินกู้กลับมาให้ได้มากที่สุดรวมไปถึงนักลงทุนที่ลงทุนโดยใช้สินเชื่อหรือว่าบัญชีมาร์จิ้นก็ต้องรีบขายหุ้นออกเพื่อนำเงินตรงนี้กลับมาชำระหนี้ไม่ให้ตัวเองเนี่ยมีภาระการเงินที่หนักหน่วงจนเกินไปในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น ดังนั้นแล้วราคาหุ้นหลายตัวในตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ค่อยๆปรับตัวลงเรื่อยๆเพราะว่ามีแรงขายจากทั้งนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนจากต่างประเทศซึ่งหุ้นราชาเงินทุนเองก็เป็นเหมือนกันครับค่อยๆปรับตัวลงจากจุดสูงสุดลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆแม้จะมีบริษัทรายย่อยและก็นอมินีของบริษัทราชาเงินทุนพยายามจะใช้เงินกลับเข้าไปซื้อหุ้นแล้วแต่ตรงนี้มันก็ไม่สามารถพยุงราคาหุ้นได้ครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยค่อยๆซึมลงต่อซึมลงต่อซื้อหุ้นจนเงินหมดแล้วราคาก็ยังลงอยู่เรื่อยๆกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะ และแล้วครับความจริงก็เปิดเผยเมื่อเจ้าหนี้เนี่ยเริ่มเรียกคืนเงินกู้จากราชาเงินทุนและผู้ถือตั๋วสัญญาใช้เงินหลายคนเนี่ยก็เริ่มอยากได้เงินทุนคืนมาทุกอย่างพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในระยะเวลาไม่กี่ปีบริษัทราชาเงินทุนผู้ที่เคยมีมูลค่าสินทรัพย์สูงกลับไม่เหลือเงินที่จะนำไปคืนให้กับบรรดาเจ้าหนี้ที่ได้กู้ยืมเงินมาแม้จะพยายามแก้ปัญหาสภาพคล่องด้วยการนำสินทรัพย์ที่มีอยู่ทั้งพันธบัตรรัฐบาลหุ้นของบริษัทจดทะเบียนอื่นๆอสังหาริมทรัพย์เอาไปจำนำเอาไปจำนองหรือว่าออกขายเพื่อหาเงินมาคืนหนี้แล้วก็ตามแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ในเดือนเมษายนปี 2522 ครับวงเงินเครดิตที่ได้จากธนาคารพาณิชย์ถูกใช้จนหมดเช็คที่บริษัทสั่งจ่ายไปเพื่อชำระหนี้บางฉบับเนี่ย ก็ถูกปฏิเสธการจ่ายเงินเป็นมูลค่าหลายล้านบาท สถานะการเงินของราชาเงินทุนครับเข้าขั้นวิกฤตและข่าวนี้เริ่มแพร่สะพัดไปเข้าหูผู้คนในตลาดหุ้นพวกเขาได้กลิ่นความชิบหายอยู่ไม่ไกลครับ เท่านั้นแหละ หายนะมาเยือนหุ้นราชาเงินทุนทันทีเพราะว่ามีแต่แรงเทขายหุ้นออกมาแล้วตลาดหุ้นตอนนั้นครับคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าพื้นฐานธุรกิจคืออะไรเห็นราคาหุ้นขึ้นก็รีบไล่ซื้อไล่ซื้อไล่ซื้อเห็นราคาหุ้นลงก็รีบขายออกขายออกหุ้นของราชาเงินทุนมีแต่แรงขายออกแบบ panic sell แทบทุกวันทุกคนแย่งกันขายครับ กลัวที่จะไม่ได้เงินทุนคืนกลัวที่จะขาดทุนเยอะไปกว่านี้แต่ก็ไม่มีใครรับซื้อหุ้นเหมือนอย่างในช่วงแรกเพราะว่าราชาเงินทุนและก็บริษัทย่อยไม่มีเงินเหลือเอามาพยุงราคาหุ้นอีกต่อไป เหตุการณ์เลวร้ายที่สุดก็คือวันที่2พฤษภาคมปี 2522 ครับราคาหุ้นของราชาเงินทุนร่วงลงมาอยู่ที่360บาทต่อหุ้นเป็นระดับราคาที่ต่ำกว่า 5% ของราคาปิดในวันก่อนหน้าซึ่งในยุคนั้นเนี่ยการที่ราคาหุ้นลงมา 5% เนี่ยถือว่าเป็นการขาดทุนรุนแรงภายในวันเดียวทำให้ตลาดหลักทรัพย์ครับต้องระงับการสั่งซื้อสั่งขายหุ้นของราชาเงินทุนเป็นเวลา7วันเลยทีเดียว ผู้ถือหุ้นเริ่มรู้แล้วครับว่าเงินลงทุนของตัวเองเนี่ยกำลังจะหายไปและก็อาจจะไม่เหลืออะไรเลยนักลงทุนมากกว่า 1,300 คนครับต้องขาดทุนจากฟองสบู่หุ้นราชาเงินทุนในขณะที่บางคนเนี่ยกู้เงินมาไม่เหลืออะไรเลยครับก็เหลือแต่ภาระหนี้สินที่กู้ยืมมาจากสถาบันการเงินนะฮะเอาไปใช้ซื้อหุ้นตรงนี้ครับรวมๆแล้วมียอดหนี้คงค้างอยู่ในระบบประมาณ750ล้านบาทสถาบันการเงินที่ให้กู้กับราชาเงินทุนเพื่อเอาไปใช้ทำธุรกิจก็ต้องเจอปัญหาหนี้เสียเหมือนกันเพราะว่าราชาเงินทุนไม่มีเงินนำมาคืน แต่คนที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดครับก็คือประชาชนหรือว่าผู้ที่ถือตั๋วสัญญาใช้เงินของบริษัทราชาเงินทุนพวกเขาไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเพียงแค่ต้องการหาที่ปลอดภัยในการฝากเงินแลกกับอัตราดอกเบี้ยที่ดีกว่าธนาคารพาณิชย์แต่เงินของพวกเขาครับกลับถูกใช้ไปกับการสร้างวงจรฟองสบู่ที่เต็มไปด้วยความโลภคนที่ถือตั๋วสัญญาแห่กันไปขอถอนเงินออกจนเกิดความวุ่นวาย ในช่วงแรกครับสมาคมไทยเงินทุนและหลักทรัพย์เนี่ยพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือบริษัทราชาเงินทุนเพื่อให้สามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้เพราะว่ากลัวว่าถ้าหากบริษัทเกิดเลิกล้มกิจการเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบสถาบันการเงินและการลงทุนในหลักทรัพย์อย่างรุนแรงแต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ครับเพราะว่าตรงนี้ความรุนแรงมันหนักหนาเกินเยียวยา เนื่องจากเรื่องนี้ครับอาจจะสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้กับระบบเศรษฐกิจไทยได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในเวลานั้นก็เลยมีคำสั่งควบคุมบริษัทราชาเงินทุนลงวันที่ 11 พฤษภาคม 2522 โดยสั่งระงับการชำระเงินให้แก่เจ้าหนี้ทุกประเภทเป็นการชั่วคราวเพื่อให้คณะกรรมการควบคุมที่ได้รับการแต่งตั้งครับสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการเงินเข้าไปดูแลแล้วก็ปรับปรุงกิจการเพื่อให้ธุรกิจเงินทุนนะครับยังสามารถเดินหน้าต่อได้โดยจากผลการตรวจสอบก็ได้พบความจริงครับว่าฐานะการเงินของบริษัทเนี่ยมีสินทรัพย์สุทธิไม่พอชำระหนี้โดยมีหนี้สินเหลืออยู่ที่ 474 ล้านบาทพิจารณาแล้วนะครับก็น่าจะต้องนำบริษัทเนี่ยเข้าสู่สถานะการล้มละลายแต่การล้มเลิกกิจการของบริษัทราชาเงินทุนจะส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ฝากเงินและก็สถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องจำนวนมากความเสียหายเนี่ยจะกระทบความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อบริษัทเงินทุนทั้งระบบรวมไปถึงตลาดหลักทรัพย์ด้วยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเสียหายและก็สูญเสียความเชื่อมั่นถูกมองว่าเป็นบ่อนการพนันสำหรับคนภายนอกโดยดัชนีตลาดหุ้นไทยในปี 2522 ครับปรับตัวลดลงมาเหลืออยู่แค่ 149.4 จุด นับจาก 257 จุดในปี 2521 ก็ถือว่าเป็นการขาดทุน 42% ก่อนที่จะซึมยาวนะครับปรับตัวลงเรื่อยๆแล้วก็ลงไปอยู่ในระดับต่ำที่100กว่าจุดแล้วก็ใช้เวลานานถึง8ปีครับก่อนที่จะกลับมาสู่จุดเดิมได้แถมปริมาณการซื้อขายหุ้นในตลาดก็ลดลงไปอย่างน่าใจหายครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มแขยงกับตลาดหุ้นโดยในปี 2522 ครับมูลค่าของการซื้อขายในตลาดหุ้นทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 22,000 ล้านบาทก่อนที่จะหดลงมาเหลืออยู่แค่600กว่าล้านบาทในปี 2523 จะบอกว่าเงียบเหมือนป่าช้าก็ไม่แปลกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีหุ้นราชาเงินทุนเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นนะครับปริมาณการซื้อขายยังอยู่ที่เกือบๆ 2,000 ล้านบาทเลยท้ายที่สุดแล้วครับสำหรับการเยียวยาผู้ถือตั๋วสัญญาใช้เงินกระทรวงการคลังและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ให้ความช่วยเหลือเฉพาะบุคคลธรรมดามูลนิธิและก็สมาคมที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทราชาเงินทุนจำกัดโดยคืนเงินในอัตรา 20% ของมูลค่าหน้าตั๋วเช่นถ้าเกิดว่าคุณถือตั๋วสัญญาใช้เงินมูลค่า 100,000 บาทก็จะได้รับเงินกลับคืนมาเพียงแค่ 20,000 บาทเท่านั้น ผลกระทบจากวิกฤตราชาเงินทุน วิกฤตการเงินครั้งแรกของตลาดหุ้นไทย ถือได้ว่าสร้างความเสียหายอย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจและก็ตลาดทุนไทย เพราะหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดวิกฤตกับภาคสถาบันการเงินและก็บริษัทเงินทุนอื่นๆตามมาอีกในช่วงปี 2526 อีกด้วย โดยสาเหตุทั้งหมดอะครับมันชัดเจนเลยว่าเกิดจากความโลภของคนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทราชาเงินทุน ที่อาศัยความไม่พร้อมของโครงสร้างภายในตลาดทุน ตลาดเงิน ที่ยังไม่มีกฎหมายและก็ผู้ดูแลที่เข้มงวดมากพอ รวมไปถึงความไม่รู้ของคนในตลาดหุ้น ที่ในเวลานั้นเนี่ยความรู้ด้านการลงทุน ยังไม่พร้อมรับมือกับนวัตกรรมการเงินที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ความโลภกับของที่เกิดขึ้นใหม่ที่ยังมีความเปราะบางอยู่ มักเป็นสารตั้งต้นของวิกฤตหลาย ๆ ครั้ง หวังว่าเราจะเอาเรื่องของวิกฤตราชาเงินทุน มาใช้เป็นเกราะป้องกันทางการเงินของเราในอนาคตได้นะครับ ติดตามรายการ TOLD ME THE MONEY ปั้นเรื่องเงินให้เป็นเรื่องราวกับปั้นเงินพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาประเด็นทางฝั่งของการเงิน มาร้อยเรียงเป็นเรื่องเล่าให้ฟังตามแบบฉบับของปั้นเงินได้ทุกวันจันทร์ทางทุกช่องทางของ Salmon Podcast แล้วพบกันใหม่ครับ